พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Acer Explore Beyond Limits สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับสู่ Satanswer ในบรรยากาศสัมมนาใหญ่ พี เอส ไอ ในหัวข้อจุดเปลี่ยน ต่อเนื่องจากเทปที่แล้วนะคะ ที่เราได้เห็นการรวมตัวครั้งสำคัญของเพื่อนช่าง ที่ตั้งใจมารับฟังข้อมูลจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นในธุรกิจดาวเทียม ที่มีผลโดยตรงต่อทุกคนในชุมชนคนดาวเทียมของเราค่ะ จากจุดเปลี่ยนทั้ง สี่ ประเด็นคือ หนึ่ง จุดเปลี่ยนคสช.กับธุรกิจดาวเทียม สอง จุดเปลี่ยนกล่องรับสัญญาณดาวเทียม สาม จุดเปลี่ยนทิศทางตลาดจานดาวเทียมปี ห้าเจ็ด และ สี่ จุดเปลี่ยนช่างติดตั้ง ตอนนี้เรามาเบรกอารมณ์ให้ผ่อนคลาย ด้วยเกมโชว์ที่ดังที่สุดในเมืองไทย กับรายการปริศนาฟ้าแลบ กับเจ้าพ่อเกมโชว์ คุณปัญญานิรันดร์กุลกันค่ะ
ตบมือต้อนรับหน่อยครับ โอ้ ตบมืออีกครั้งหนึ่ง โอ้โห
ฮัลโหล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 
เป็นเป็น
อ่ะข้างหลังได้ยินไหมข้างหลัง อ่าอ่ะปริศนาฟ้าแลบ เอาชุดใหญ่เลยใช่ไหม
ครับ
จัดชุดใหญ่ชุดแบบ
ชุดใหญ่เลยครับชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่เอาเสื้อมา
เอาเสื้อมาตบมือ
เอาเสื้อนาฬิกามาด้วยเออเอาใส่ให้มันเต็มที่ไปเลย
เสื้ออยู่ไหนเสื้ออยู่ไหน
โอ้โหมีบังคับมันด้วยอ่ะ โอ้ยคนใส่เสื้อคุณเป็นใครเนี่ย
เป็นไง
ถือถือไม้ถือไม้ยังไม่จบยังไม่จบ
ปริศนาฟ้าแลบเอายัง ต้องคนจริงครับพี่ เฮ้ยผมผมเคยเห็นพี่ในทีวีฮะ โอ้ดีไปอยู่ไปเย็นด้วย เอาแล้ว ครั้งแรกนะครับเนี่ย เชิญครับพี่
อ่ะครั้งแรกถ่ายทอดสด
พี่พี่พี่พันเชิญ
เอาห้าคนมาห้าคน
พี่พันเชิญ
ห้าคนขออนุญาต
ห้าท่านนะครับ
เอาของรางวัลนะต้องของรางวัลมาโชว์หน่อย
ของรางวัลมานี่นะครับพี่ครับ
ของรางวัลของรางวัล
มา ชิ้นต่อชิ้นเลย
โอ ทูเอ็กซ์
ห้าคนมาแล้วใช่ไหมผู้กล้าหาญมานี่มานี่มา มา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  ปกติในรายการนี้จะถามสิบข้อติดกันเอาสามข้อพอสามข้อถูกหมดปุ๊บแจกรางวัลเลย
รับเลยนะฮะ
อ่าแจกรางวัลเลย
โอ้โห
มา จาน พี เอส ไอ สีดำหรือแดง
ดำครับผม
ถูกต้อ
เอ
ง
๊
จาน พี เอส ไอ เป็นจานกระเบื้องหรือจานเมลามีน ตอบ
จากเมลามีน
จาน C band กับ เค ยู band จานไหนช่องเยอะกว่ากัน
C band ค่ะ
อ้าวถูกต้อ
เอ
ง
๊
จาน C band กับจาน เค ยู band จานไหนใหญ่กว่ากัน
จาน
เร็ว
เค C band ค่ะ
ก็เลย เค ซี band วะโอ้โห เค ซี band
จานใหม่แล้วครับ
อ้าวโอเคโอเคให้
ให้ให้ให้โอเค
รู้จักก็เปล่าจาน C band กับ เค ยู band เนี่ยรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
เป็นช่างมากี่ปีแล้ว
เป็นผู้ช่วยช่างค่ะ
ผู้ช่วยช่าง
หรือเมียช่างครับ
โอ้
เป็นเมียช่างก็บอกมาเถอะ แหม่ผู้ช่วยช่างค่ะ
จาน C band จาน เค ยู band จานสมพรใครใหญ่สุด เร็ว
จาน C band ใหญ่สุดค่ะ
จาน C band ใหญ่สุด
โอ้
อาจารย์สมพรมีนิ้วมือนิ้วเท้ารวมกันกี่นิ้ว
ยี่สิบก็
ให้รู้ได้ไงถูกต้อง อาจารย์สมพร มีเล็บทั้งหมดกี่เล็บ
ยี่สิบก็
โอ้เฮ้ แล้วอาจารย์สมพรมีขาหน้าทั้งหมดกี่ขา
สองขาครับ
หม่ำเท่งโหน่งเมียใครแก่สุด
โหน่งครับ
รู้ได้ไงอ่ะ เพราะอะไร
ดูบ่อยครับ
ดูอะไรบ่อยดูเมียเขาเหรอ
ไม่ใช่ดูช่อง Workpoint ครับ
อ๋อดูช่อง Workpoint
ครับ
ช่อง Workpoint หมายเลขอะไร
เลขหนึ่งครับ
เออใช้ได้เอ้ยไม่ต้องถามให้ไปเลยดีกว่า อ่ะถามข้อถามข้อถามข้อ เออเลขอะไรเลขอะไร เออให้ไปทุกคนเลยดีกว่า ไอ้อ่าหนึ่งมัมเท่งนองเมียใคร สวยสุด เร็ว
เมียเท่งครับ
อ่ะแล้วคนอื่นน่ะ อันนี้เป็นคนอื่นไม่สวยเหรอ
อาอาอาจจะอายุมากไปหน่อยครับผม
อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของเขานะครับอ้าวถูก สุดท้าย มัมเท่งนองเมียใครมีเมียมากที่สุด
ไม่มีครับ
ถูกต้องไม่มีไปว่าอะไร เมีย
มีแค่คนเดียวครับ
ใคร เมียใครมีเมียมากที่สุด
โอ้โหงงเลยเนี่ยก็เลย
งงไหม
งงครับ
งงว่าอะไร เมีย
เป็นเมียแล้วจะจะมีเมียได้ยังไงเอ๊ะ
โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้เอามอบรางวัล ฟุตบอลโลกครั้งล่าสุด ซัวเรสรู้จักไหม กัดคู่แข่งที่ไหล่ซ้ายหรือไหล่ขวา
ไหล่ซ้ายครับ
เออถูกต้อง เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้รอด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 โอเค แล้วคุณตัวคุณเองนะ
ครับ
อยากกัดอาจารย์สมพรที่ไหล่ซ้ายหรือไหล่ขวา
อยากกัดไหล่ฝาครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรบอกมา
เพราะอยากจะกัดสมพรครับ
อาจารย์อยู่ไหนเนี่ย เขาอยากจะกัดไหล่ขวาอาจารย์สมพร ทำไมอะเพราะอะไร
เพราะรักครับ
เพราะรัก
ครับผม
กัดเพราะรัก
กัดเพราะรักครับ
โอ้เพิ่งเห็นที่นี่แหละกัดเพราะรัก โอ้โห อ้าวยอมยอมยอมเขากัดเพราะรักสองละสองละโอเคสุดท้าย แล้วนักมวยไมค์ไทสันรู้จักไหม
รู้จักครับ
ไปกัดคู่แข่งเขาอะ ไหล่ซ้ายหรือไหล่ขวา
ไหล่ซ้ายครับ
อาจารย์สมพร มีหูซ้ายกี่ข้าง
ข้างเดียวครับ
โอ้ เรารอดไปรอดไปรอดไป หูซ้ายอาจารย์สมพรอยู่ข้างไหนของหูขวา
อ่าอยู่ด้านขวาของหู
เออยังไงวะยังไงดีวะยังไง ถ้าน้ำหกต้องใช้ผ้าเช็ดหรือเท้าเช็ด
ผ้าเช็ดครับ
เอ้ยถูกต้อง เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
หนึ่ง
แล้วถ้าไทยคมหกต้องใช้เท้าเช็ดหรือผ้าเช็ด
ไม่ต้องเช็ดครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าไม่ไม่ได้หกครับ เป็น
ก็หกอยู่นี่ไงไทยคมหก
ก็เป็น อ่าเป็นดาวเทียมครับ
ถูกต้อง แล้วดาวเทียมไทยคมหกเป็นดาวเคราะห์ดวงที่เท่าไหร่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เพราะ
เพราะเป็นดาวเทียมครับ
เป็นดาวเทียมถูกต้อง
ผ่านความสนุกสนานแบบสายฟ้าแลบด้วยคำถามที่เกี่ยวข้องกับชุมชนคนดาวเทียมของเราที่ดูเหมือนจะง่ายแต่ด้วยความตื่นเต้นคำถามที่ง่ายก็กลายเป็นคำถามที่ยากขึ้นทันทีค่ะแต่นั่นอาจไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะความสุขสนุกสนานที่เกิดขึ้นทุกคนที่มาร่วมสัมมนาได้สัมผัสไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลอาจารย์เอ๋
เอก่อน
กี่ขวบแล้วเอ่ยถึงขวบยังอ่ะ
ยังเลยเก้าเก้าขวบ
เก้าเดือนเก้าเดือนเรารู้เรื่องอะไรยังเนี่ยอ่าเป็น
ได้เก้าเดือน
วี ไอ พี ด้วยนะเราอ่ะอ่า
<laughs>
วันนี้เป็นไงบ้างเอ่ยเนื้อหาสัมมนาบนเวทีในฮอล
ใช่ยัง ดีค่ะ อ๋อโอเคเลยแล้วก็มีความสุขค่ะเห็นราคาแล้ว <laughs> ยุคนี้ราคาดีมาก
อ่าโอเคเลย ใช่ไหม นี่คนนี้เขาจะแบบว่ามุ่งเรื่องราคาตลอดเวลาค่ะเออนะนิดนึงนิดนึง
<laughs> ใช่ เดี๋ยวจะหาว่าเราปล่อยราคาถูกนะแม่
ใช่ต้องมีมาตรฐานกันนิดนึงแต่วันนี้คือเราได้แหละหลายๆอย่าง
ใช่ใช่ ได้ค่ะก็โอเคเลยเพราะว่ามีอะไรที่พัฒนาขึ้นเยอะ
เออ ใช่ไหม
นะมีโอ
ถ้าไม่มาวันนี้ถือว่าตกยุค
จ้ะใช่
เพราะว่าเป็นจุดเปลี่ยน
ใช่
นะคะผม
ครับ
นี่เถ้าแก่น้อยเนี่ยเดี๋ยวโตขึ้นเนี่ย มะนาววันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ก็ดี
มีเรื่องอะไรที่เราชอบแล้วรู้สึกโดนใจเราอะไรเงี้ย
สนใจแล้วเนื้อห้า
เนื้อหา
อ่ากับที่ กับระบบกล้องที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ย
อืมโอ
อืม
ทู เอ็กซ์
ตัวเอ็กชอบชอบมาก
อ่า อ๋อแล้วอย่างอื่นล่ะความบันเทิงคุณปัญญาไม่ชอบหรอ
เอาเรียนชอบอยู่แล้ว
อ้าวคนนี้ชอบอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเลยเหรอ
อ่าเราไม่ต้องพูดถึงพูดในใจอยู่แล้ว
เอ้ย อ่าโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เรามาคุยกับเพื่อนช่างอีกหนึ่งกลุ่มมาจาก
ครับ สวัสดีครับ น้องนิกมาจากโคราชครับผมครับ
โคราช โอ้โห เป็นไงบ้างสัมมนาวันนี้คะ
ก็ได้ข้อมูลเยอะดีนะครับ ที่จริงอ่ะ พี เอส ไอ เนี่ยค่อนข้างจะอัปเดต
ค่ะ
นะ ที่จริงตรงนี้ต้องคือการเรียนรู้เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุด
ถูกต้อง
ครับ ผมก็ทำงานราชการแล้วผมก็มาทำธุรกิจตรงนี้เสริม
ค่ะ
ฉะนั้นการการที่จะทำธุรกิจแบบให้มันมันทันนะคือการอธิบายลูกค้าเนี่ยนะ
ค่ะ
ชีวิตคือการเรียนรู้น้องนิกอืม
สุดยอด
Satanswer น้องนิกอ่ะ ขนาดเนี้ยต้องอินเทอร์เน็ตมาเวลาไปทำงานต่างจังหวัดนะก็ต้องดูผ่านไลน์เอออืม
เออเออ จริงมาก น่ารักครับ
ว่าคิดถึงอ่ะ
คิดถึงอ่ะเป็นยังไงคะวันนี้อ่าเถ้าแก่ใหญ่ของเรา
ก็รู้สึกว่ามีความสุขดีครับ
สัมมนาเป็นไงบ้าง
เพราะว่า ก็เป็นจุดเปลี่ยน
อืม
เราก็มาฟังจุดเปลี่ยนว่าที่ตัว
ค่ะ
plug-in ของอาจารย์
อ่า ค่ะ
เราก็ยังงงๆ เอ๊ะ มันเอาไปใช้แล้วมันใช้ได้จริงเหรอ
ว่าจริงเหรอคุณไม่เชื่อใจใน พี เอส ไอ เหรอคะหรือยังไง
ก็มันเล็กเกินไปไงใช่ไหม
อ๋อ
เสร็จปุ๊บว่าอาจารย์เขาก็เล่นเสียบตูดให้ดู
อ่าจะตอบอย่างนี้เลยจุดๆไม่ใช่
เสียบตูดเครื่อง receiver
เครื่องรับโอเคอ่ะ
ก็โอเคดี
ใช่ไหม
ก็ มันน่าจะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่
One one two check
ดีครับ
เออ
one two check
แล้วนอกจากเครื่องรับแล้วนอกจากปลั๊กอินตรงนี้แล้ว
ประกาศนะฮะ
อะไรที่ถูกใจเราในวันนี้
ท่านที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะฮะนั่นหมายความว่าตอนนี้มหกรรมแจกแหลกกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะฮะเพราะว่าของรางวัลที่เราเรียกอะไรมาได้
อะไรที่โดนใจเราบ้างวันนี้
ผมอยากจะบอกว่า ผมกำลังจะออกที
ตอนนี้อันนี้อันนี้ออกทีวีครับ
อ๋อที่พี่อยู่หยุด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 
โอเคครับ
โอเค
คุณเบาๆนิดนึง
โอเคครับอ่ะเฮียเฮียแค่สัมภาษณ์หน่อยครับเฮีย ครับผม ครับผมเอาเลยครับผมไม่กวนครับ
โอเค โอ้ยอยากออกทีวีบ้างอะไรอย่างงี้
ครับอยากออก
อ่านั้นเราออกออกทีวีด้วยกันแล้วเราตอบคำถามพร้อมกัน
โอเค อ่ะ ต่อนะคะ
ครับ
อ่ะสิ่งที่ประทับใจในวันนี้แล้วกันนอกจากไอตัว plug-in ที่เราบอกมาค่ะ
ทีมงานของ พี เอส ไอ ไงครับ ก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ค่ะ
และที่ถามผมว่าประทับใจอะไรของ พี เอส ไอ
ค่ะ
ก็ด้วยความเตรียมงานของพนักงานของบริษัท พี เอส ไอ
ค่ะ
ที่มีคำว่าเตรียมพร้อมในการจัดงาน
อืม
ขอขอบคุณแทนร้านค้าแหลมทองด้วยครับผม
ไอ้ยะสุดยอดเขาคมคายตลอดนะคะคนเนี้ยคนเนี้ย <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ฮอต นี่เป็นไงบ้างสัมมนาสวัสดี
สนุกค่ะ
สนุกค่ะได้อะไรกลับไปบ้าง
ได้ของรางวัลเยอะแยะเลย
หรือว่ามาฟังมาดูคุณปัญญาอย่างเดียวมาฟังปริศนาฟ้าแลบอย่างเดียว
ก็ได้ของรางวัลกลับบ้านเยอะแยะเลยค่ะ
ได้ของรางวัลกลับบ้านด้วยและได้ของที่ขโมยมาด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะเออนะคะปริศนาฟ้าแลบที่เขาเล่นบนเวทีเราตอบได้บ้างไหม
ไม่ได้ พอตอบได้
เคยดูไหม
เคยค่ะ
ช่องหนึ่งเวิร์คพอยต์เนาะเขาดังดัง
ค่ะ
อ่าไอ้ที่ตอบได้เนี่ยถ้าขึ้นไปบนเวทีแล้วคิดว่าจะตอบได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้
ตื่นเต้น
เขาตอบเขาตอบอย่างนั้นเสื้อตาใสตอบไม่ได้นะเพราะมันตื่นเต้นเนาะคนก็เยอะมหาศาลอะไรเงี้ยนะคะอ่ะแต่วันนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะจุดดีๆที่เราจะอยู่ในชุมชนคนดาวเทียมของเราต่อไปนะคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
คุณคุณผู้ชมค่ะน่ารักมากๆเลยเพื่อนชายจากทาวปากช่องลพบุรีนะคะเอาเม็ดบัวมาฝากเราด้วยอ่ะเป็นถุงแบบใหญ่มากอะไรเงี้ยนะคะก็สำหรับจุดเปลี่ยนนะคะกับหัวข้อสัมมนาค่ะวันนี้เนี่ยได้อะไรไปบ้างแล้วคิดว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนสำหรับเราต่อไป
ครับผม อ่าได้ความรู้มากมายเลยครับ งานนี้มีอาจารย์สมพรเซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์อะไรจุดไหนตรงไหน
อ่าเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรนะตัวเสียบ อ่า
plug in
plug-in ครับผม
ปลั๊กอินครับ
plug-in
ใช่ไหม
plug-in กับกล่องอ่า โอ เค เอช ดี เอ็กซ์ ตัวใหม่ครับ
อ๋อ
โอ ทู เอ็กซ์ สุดยอด
วันนี้เป็นไงบ้างคะพี่ตากับงานสัมมนาเนื้อหาแน่นมาก
เนื้อหาแน่น
กิจกรรมก็แน่นเต็มเปี่ยมประทับใจตรงไหนยังไง
ค่ะ ค่ะ ก็ประทับใจเนี่ยค่ะ ทั้งการต้อนรับตั้งแต่ต้อนรับเลยนะคะ
อืมอืม
ค่ะ แล้วก็เอ่อ จุดเปลี่ยนบนเวทีก็เร้าใจทุกอย่างเลย
อืม เร้าใจทุกอย่างนะใช้คำว่าเร้าใจโอเค
<laughs> เร้าใจทุกอย่างเนาะ ค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้ไอตัวโปรโมชั่นราคาอะไรเงี้ยถือว่าถูกใจเรามากเลยไหม
โดนเลยค่ะโดน
อื มและตัว plug-in ล่ะเราจะไปบอกต่อเพื่อนช่างยังไงให้ขายดิบขายดีพร้อมเพรียงกัน
ปลั๊กอิน อืม พี่ก็ตุนไปนิดเดียวเองนะ
อ๋อพลาดนะเนี่ยพี่ตาขอเตือนไว้ถูกต้อง
<laughs> จริงป่ะนิกจริงป่ะยังแก้ทัน
จ่ายเลยค่ะ
<laughs> แก้ทัน
อ่ะพี่ตาฝากบอกสำหรับคุณเพื่อนช่างบางคนที่ไม่ได้มาค่ะ
ค่ะ อืม ที่ไม่ได้มานะคะ ก็เป็น เริ่มเลยอ่ะพี่ก็ลงไลน์ไปบอกว่าใครไม่มางานเนี้ย
อืม
ตกข่าวแน่ๆใช่ป่ะ
ใช่ตกยุคไปเลยอืม
โต เออ แต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวทางร้านเนี่ยจะไปโปรโมทให้พวกท่านได้ได้รับทราบนะคะ
อืม นี่นะคะร้านสอยอิเล็กทรอนิกส์ค่ะประชาสัมพันธ์ให้เต็มที่
ค่ะ ค่ะสออิเล็กทรอนิกส์สุพรรณค่ะ ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ